ทางเขากูจะเข้ายังไงอ่ะ
เข้าไปไหน
เข้าไปนั่งนวดนี่ไง
อ๋อจะเข้าไปไหน
ไอ้เจ้า
ฮะ
นวดไม่เป็นเลยเนี่ย
อ้าว
เอ้า มันต้องไปเป็นผู้ชายไม่เคยนวดไม่เคยนวดสักที
ทำเป็นไหม
อะไรวะ
ถ้า มันจะทำให้ดูตัวอย่าง
ทำให้ดูเออ
เออลงมาลงมามาทำ
นวดใคร
อ่ะเดี๋ยวกูเป็นหุ่นให้
เอางี้มามา
เฮ้ย มึงจะมานวดคนนี้มึงจะบ้าเหรอ
เหมือนพี่จะนวดหนู
มา
<laughs> เลอะเทอะอีกแล้ว
ตรงนี้เลยเหรอ
เออนั่งเงี้ยนอนเลยนอนนอน นวด
จับเส้นให้กูด้วย
ทำอะไรนะ
จับเส้นให้กูด้วย
จับเส้น
เออ
โอ้โห ทิบหายแล้วใจกูจับเส้นไหนแล้วน่ะ
อะไร
เส้นนี่เต็มไปหมดเลยอะ
มึงพูดถึงเส้นอะไรเนี่ย
จับเส้นนะ
เออ
ก่อนเคยนวด
มึงช่วยกูดูซิหัวเข่าอยู่ตรงไหนเนี่ย กูสังเกตอยู่
ไม่เราสูงเกินมันก็พิการนั่นแหละ
ไม่เคยเห็นเหรอตูดแล้วก็ตีนเลยอ่ะ
เออ จับเส้นให้
เออ
เคยนวดมาเคย
เรียนมาป่ะเนี่ย
เรียนมาจับนอนเฉยนะ
มึงหาอะไร
นี่อะไรเนี่ย การนวดจำไว้เลย
เออจำด้วยจำด้วย
เราเปิดประตูลมก่อน
ตอนไหนอ๋อ
เนี่ยตรงนี้เนี่ยเรียกประตูลมเนี่ยตรงนี้เนี่ยประตูลมนี่ก็เรียกประตูลม
ประตูลม
เออ
เนี่ยจำไว้ประตูลมเนี่ยประตูลมตรงนี้
อ๋อ อ๋อ
ประตูลมตรงนี้นี่
อ๋อ อ๋อ มันโดนเส้นมันโดนเส้นอ๋อ
นี่
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยเมื่อคืนอยากให้ร้องอย่างเงี้ยมันไม่ร้อง
มึงไปไหนมา
จ้างมัน20มันก็ไม่ยอมร้อง
มึงพูดถึงอะไรเนี่ย ไปไหนมา
เด็ก ไปซื้อโรตี ดูโรตีแม่ค้าโรตีไม่ร้องเลย
แม่ค้าโรตีเขาจะร้องทำไม
น้ำมันกระเด็นใส่มัน
มึงนี่ไปเรื่อย
นี่ก็เรียกประตูลม
มึงนี่
เออเออ
นี่ประตูลม คือเหยียบขึ้นมานี่ตรงนี้ก็เรียกประตูน้ำนี่
อ๋อ เออ
ปีนี้ถึงจะทำนาไม่ได้ว่ะ
ทำไม
ทำไม
น้ำแห้งคลอง เหลือชอแฉะชอแฉะ ไม่พอทางพอประตูน้ำพอเลยประตูน้ำปุ๊บก็เดี๋ยวออกสีลมตรงนี้ตรงสีลม
สีลงไปหาพ่อเหรอ
เลยประตูน้ำไปสีลมอ่ะ
อ๋อ
มึงเด็กเทพมึงไม่รู้หรอกมึงบ้านนอก
มึงคนจังหวัดอะไรคุณ เด็กในเมืองคนจังหวัดอะไร
กูคนพิโลก
เมืองมาก โอ้
ตรงนี้เรียกประตูลมจำนี่นี่ประตู
เออเออ
ประตูลม
ลม ประตูลมนี่ประตูน้ำ
โอ้
ประตูน้ำเหนือประตูน้ำนี่ก็เขื่อนยันฮี
โอ้
เขื่อนยันฮีเนี่ย
โอ้
ไม่เว้ยพี่หายอย่างก็กองขี้ควาย
อะไร
ของน้อยมัน โดแล้วก็จำ แม่ เลี้ยวรถผิด เข้าไปในเขื่อนยันฮีซะยังไง
ลงเลย
อ๋อ
เอากูขึ้นด้วย
อ่ะลุกลุกลุก
พอเข้าใจแล้วพอเข้าใจแล้ว
แม่เจอท่านเจ้าคุณร้องโอ๊ะ
ท่านเจ้าคุณเหรอ
อืม
คุณนึกว่าถ่านไฟแช็ก
เข้าใจแล้วเดี๋ยวถึง นาทีก็แล้วนะ
เออเอา ไอ้นี่ก็ใส่ไม่กระสอบข้าวสารเลย ค่อยๆหน่อย
จะนวด ไม่เคยนวดมาก่อนเลย
เฮ้ย
ตอนนี้เรียกประตูลม
เออตัวลม
อ่า
อย่าหนีบสิอย่าหนีบอย่าเก่งอย่าเก่ง
ไม่เคยนวดมาก่อนเลยเนี่ย
มึงเก่งอ่ะ
เออค่อย
อะไร
เก่งอย่าเก่งอ๋อ
อะไรนะ
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
หูไม่ได้ยิน
โอ้ได้ยินฟังดีๆนี่ก็พูดหลังๆหน่อยดิ
เฮ้ย เออพูดดังๆหน่อย
ดังแล้วอ่ะ
พูดอะไรไม่ได้ยินเลย
เออค่อยๆคุยกัน
เสียงมันยิ่ง เยอะๆอยู่
อย่าดังอย่าดังนะพระเอกไม่ค่อยได้ยิน
ดูลมก่อน
ประตูลม
เฮ้ยนวดดีๆนวดดีๆ
ฮะ อะไรนะ
อ่า
แหม
ไอ้นี่ก็ขยันหูตึงไอ้นี่ก็ขยันพูดจริง
ก็ไม่ได้ยินจริงไงเนี่ย
รวดเลยไม่ต้องคุยกันแล้ว
โอ้โห ตั้งแต่ปู่ย่าตายายก็ไม่เคยนวดใครมาก่อน
ค่อยๆเหยียดด้วยจะมาปัดชะออนกูเข้าตี
ไม่เคยก็ต้องลอง
เอ้ย
เฮ้ย
เออ
นวดให้มันดีๆหน่อย
ดี เออให้
ลำบากลำบนเนาะ
ดีเออเออ
ชีวิต
เออเอา
โอ้ย
โอ้ย
โอ้โห
กูเอ้ยจับไม่หวัดไม่ไหวเลยเว้ย
ตรงไหนมึงห้ามไว้หน่อยดิ
กูไม่รู้จะห้ามช่วงไหนเลยให้พันละวันไปหมด
เจ๊ก็ไม่กันตัวเองเลย
ไปโทษที โทษทีโทษทีเตียงมันเล็กกูลื่นดีนะไม่ขาหัก
แม่ห่วงขาด้วย
โอ้ยเป็นไงบ้าง
อ่อนแล้ว
อ่อนแล้วเหรอ
เออ
ท่านอ่อนแล้วเรานี่แข็งปังเลย
มา อะไรแข็ง
ขาคนเนี่ย
เออ
เส้นก็แข็งหมดแล้ว
แล้วไป
ยิ่งกว่าปวดหลังอยู่
เหมือนกัน
สุพรรณไง
เออ
คนสุพรรณเขาพูดอย่างนี้
ทำไม
สะพานเขาเรียกอะไร
ขาแข็งเส้นแข็ง
อ๋อสะพานเขาเรียกขาแข็ง
อ๋อ
เออ
ไม่เหมือนคุยโลก
เรียกอะไร
เรียกไง
คุยโลกเขาเรียกกล้ามเนื้อขา ตึงเปี้ยที่หน้าแข้งเลยหัวเข่ามานิดนึง
โอ้โห ขออีกรอบ ไม่ได้
ไม่เหมือนเดิม
เออเดี๋ยวจะนวดแล้วแต่เสียงดังนะ
เออนวด
นวดดีๆนะ
เงียบๆไว้
โอ้ยระแวงไปหมดละ
ไม่ทำกับกูแบบนี้ป่ะวะ
รูปร่างมึงน่าทำจังนะ
ตั้งแต่ปู่ย่า ตา ชวด ผมยังไม่เคยจะนวด ไม่เคยจะนวด สักหน่อย เหมือนถูกนะ จังงัง พอหมอเขานั่ง ตาลอย
เฮ้ย
ใจเย็นหมอ หมอ โอ้ห้ามไม่หวัดไม่ไหววะกู
พ่อหมอจ้าพ่อ หมอจ้า
ช่วยดึงนิ้วหน่อย
อะไร
ดึงนิ้วดึงนิ้ว
อะไร
ฉันปวดขา ปวดล้า
อ้าวหนังตีนจะมาชนหนังตาอยู่แล้ว
สงสัยน่าจะหนาวเนี่ยหน้าหนาว
ทำไม
หนังเหี่ยวเยอะ
ว่าไง
ปวดขาปวดไหล่
อ๋อ
อ้าว
เฮ้ยมึงขอเลขเลยน้ำแดงถวายเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ยาวอย่ายุ่งยังดิ
องค์อะไรเข้าแล้วเฮ้ย เข้าแล้วเลิกเอาให้เต็มร่างเลยเอา
พ่อหมอจ้า พ่อ หมอจ้า ฉันปวดขา ปวดไหล่ ปวดเสียเจียงขาดใจ รีบรีบนวดไป อย่าจอย
แล้วบีบตรงนั้น นวดตรงนี้
โอ๊ยมันจักกะเจ จริงจริง
หมออยากจะแนบแอบอิง
อย่ามาอ้อยอิงสำออย
เธอผู้ มีค่า ในตาคม หมอเกิดอารมณ์ แล้วหรือ
อย่ามาทะลึ่งดึงดื้อ ประเดี๋ยวตีมือเสียให้ไหม ฉันบอกให้ปล่อยให้ปล่อย แล้วบอกให้ถอยออกไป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 
แต่หมอกำลัง
น่ะ
ขึ้นใจ
โอ้โห
ขยับเข้าไป อีกหน่อย
เฮ้ยก็บอกให้ปล่อยให้ปล่อย แล้วบอกให้ถอยออกไป ไปไปไป
แต่หมอกำลังขึ้นใจ
เฮ้ย
จะห้ามยังไงก็ไม่ปล่อย
เฮ้ยก็บอกให้ปล่อยให้ปล่อยแน่
เอออ่ะ
เฮ้ยแล้วบอกให้ถอยออกไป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 
เอออ่ะ อ้าวช็อต
พอหมอเขานึก เกรงใจ ขยับออกมา เสียหน่อย
พ่อหมอปล่อยมือ กันเสียได้ รู้ไหม คนไข้ หลงคอย
นึกว่าไม่ชอบ
ดีๆ
นี่ก็ขยัน
นวดดีๆนะจะนอนแล้ว
นวด จนฟ้าอุมาเผลอตัวหลับไป ทำให้
ทำอะไร
ขุนโทษอารยันสงสัย ว่าทำไมผู้ชายคนนี้ ถึงกลั่นแกล้งเขา
หลับสักที
เฮ้ย
และใบหน้าเหมือนใครสักคนหนึ่ง
เรา หลับไปแล้วว่ะ
มันแกล้งเราจังแล้วไอ้สองคนเนี้ย
หน้าตาและเสียงเนี่ยเหมือนเคยได้ที่ไหนมาก่อน
เคยเข้าออกรูหูมันมาจากไหนกันล่ะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราถอดผ้ามันออกดูชัดๆไปเลยว่าเป็นใคร
พันหัวพันผ้าเปิดดู
ไป
โอ๊ยโอ๊ยนวดหัวทำไมล่ะ
เอ้า
ต้องนวดหัว
ไอ้ เมียกู
ฟ้ามา
เฮ้ย
พี่จะมาตายเนี่ย
มายังไงเนี่ย เฮ้ย
ฟ้ามา
มายังไงเนี่ย
เอามานี่
มายังไง
กระเป๋าพี่ก่อน
เฮ้ย
รู้ว่าเป็นฟ้าอุมาก็วิ่งตามไปนะครับฟ้าอุมาก็พยายามหนี